สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับอยู่กับผมเอง เฮ้ย เฮ้ย สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมเอง Tun TV Online วันนี้ก็จะมา1-1กับ FC นะครับ ซึ่งพี่เขาอายุ 13 นะครับ อยากมาท้าขอ1-1กับผม มากติกาเดิมเลยนะครับ นั่นก็คือห้ามใช้เพชรห้ามใช้มรกตแป๊บ เฮ้ย ยังดิ เอ้ยเราต้องนับกันนะครับ 3 2ตอนแรกเราจะอ่อนให้เขาก่อนนะครับ 1 Let's go ไปเห็นได้ชัดว่าเขาเก่งกว่าผมนะครับ เอื้อตอนแรกเราวอร์มก่อนเขาได้1แต้มนะครับ1-0แล้ว โอเค ไม่รู้นะว่าเขาแอบใช้เพชรหรือเปล่า แต่ผมไม่ได้ใช้แน่นอน เดี๋ยวครับ ขออภัยเรื่องเสียงรบกวนด้วยนะครับ มารอบที่2 3 2 2 1แบบถึงจากแบบ 1เริ่มเขาใช้ทางอ้อมนี่หว่า เราเลยจับทางเขาไม่ได้เรียบร้อย 1-1เรียบร้อยนะครับ แตกถ้าเสียงรบกวนแสดงว่าผมกินข้าวอยู่นะครับเสียงอาจจะเปลี่ยนเพราะข้าวเต็มปากเอาของดิก็ยัง คราวนี้เราจะให้เขานำตัว 3 2เฮ้ยมีสี่มาได้ไงวะ 1นี่ไงเขาใช้ทางอ้อมมันก็เหมือนข้างหลังนั่นแหละ ผมไม่ค่อยจำทางได้เลยเนี่ย เอือ เอือ คราวนี้เราจะอ่อนให้เขาไม่ได้ละ กลัวตกโง่ว่ะ ตกโง่ไม่ว่าจะตายโง่ไหมเนี่ย เฮ้ย พี่เขาเก่งจริงว่ะ 2-1 บอกเขาไปว่า เอาจริงละ ไป อะไรวะเนี่ย ทำไมตก แป๊บนึงนะทุกคน ฮะ แป๊บนึงนะทุกคน มาพร้อม 3 2 1 Let's go ไป เฮ้ย เฮ้ย อย่าตายโง่ดิ เอื้อ เรียบร้อย เขาชนะแล้วนะครับ 3-1 เกมจบละ เฮ้ยเขาบอกอยากได้5 ครั้งนะทุกคน ไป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 เฮ้ย ของ โอเค ของครบ 3 เราจะแพ้เขาไม่ได้เนี่ย เขาเวลรู้น้อยกว่าเราอีก เฮ้ยเสียศักดิ์ศรีว่ะ หนึ่ง เขาใช้ทางอ้อมเราก็ต้องเดินไปข้างหลัง แต่เขาใช้เอียง นี่ก็ใช้หลังด้วย เราลืมกินแอปเปิลหรือเปล่าวะ ใช่เปล่าวะ เมื่อกี้ไม่ได้สั่ง สังเกตเลย เฮ้ย โอ้โหเขาได้4แล้ว อีก1แต้ม เฮ้ยลืมกินแอปเปิลจนได้ มั้ง 3 2 1โอ้ยเกือบลืมกินแอปเปิลไปแล้วไหมล่ะ ก็ เราห้ามจนมุมเด็ดขาดถ้าเราจนมุมเราจะ แพ้ แล้วเราก็แพ้ ชนะละ เกมจบแล้ว เกมจบแล้ว ลงคลิปด้วย ก็ลงแล้วดิ ผ่านแล้วจะเอาอะไรบ้างไหมเนี่ย เกมจบเราต้องทำยังไงทุกคนน่าจะรู้นะ ลงด้วย เกม จบ รู้นะว่าทำอะไร โอเคทุกคน เขาออกไปแล้วเขาได้ออกไปแล้วนะทุกคน เราก็จะออกตาม ไป ตึม ตึม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย